ผ้ายีนทอมือย้อมสีธรรมชาติบายแม่ BUATHONG นะคะ เริ่มต้นของผ้ายีนทอมือก็คือทางกลุ่มทอผ้ากี่กระตุกบ้านนางัวค่ะ เราทอด้วยกี่กระตุกค่ะ แล้วก็มีการผลิตผ้าที่เป็นผ้ายีนย้อมสีธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น นอกจากจะเป็นสีคราม ตอนนี้เรามีการผลิต เป็นสีธรรมชาติ แล้วก็มีลวดลายเพิ่มมากขึ้นค่ะ แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือ เพื่อให้คนไทยนั้นได้ใส่ผ้ายีนทอมือ ย้อมสีธรรมชาติของคนไทยทำค่ะ ผ้ายีนทอมือย้อมสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทอด้วยกี่กระตุก แล้วก็เป็นผ้าคราม GI ธรรมชาติสกลนครค่ะ BUATHONG ทุกเส้นใยใส่ใจรายละเอียดค่ะ